มีใครกำลังติดตามเรื่องของคุณนานาไรบีน่าอยู่บ้างคะ ล่าสุดนานาก็ได้ประกาศขายบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมานะคะ ว่ามีดาราอักษรย่อนอหนูเบี้ยวหนี้เพื่อนๆมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาท จนในที่สุดนะคะ นานาก็ได้ออกมายอมรับว่าดาราอักษรย่อนอหนูนั้นคือนานาไรบีน่านั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีกระแสข่าวต่างๆออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าที่แห่ unfollow นานานะคะ และเจ้าตัวก็ออกมาร่ำไห้ชี้แจงว่าที่เธอเนี่ยมีหนี้สินขนาดนี้เพราะว่าลงทุนในการทำธุรกิจเกินตัวค่ะ บริหารเงินผิดพลาดทำให้ตอนนี้นะคะ เป็นหนี้เป็นสินเพื่อนๆ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะคืนต้นคืนดอกให้กับเพื่อนได้ครบ จนล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาประกาศขายบ้านหรูมูลค่ากว่า หกสิบเก้า ล้านบาทของตัวเองผ่านทาง ไอ จี แล้วนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยทางคุณเวสามีเองเนี่ยก็มีการช่วยโพสต์ขายบ้านหลังนี้ด้วย โดยนานาก็บอกว่าการที่โพสต์ขายบ้านหลังนี้เนี่ยจะขอโอกาสแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ ก็คือหาเงินใช้หนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่นานาโพสต์ไปเนี่ยก็มีแฟนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บางฝ่ายเนี่ยก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจนานานะคะ ว่าถ้าเกิดว่าคนล้มแล้วเนี่ยรู้จักตั้งตัวรู้จักลุกขึ้นสู้แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเขาก็พร้อม support พร้อมเชียร์แต่ขณะเดียวกันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ควรที่จะใช้เงินเกินตัว แล้วก็ควรที่จะเชื่อใจไว้ใจแล้วก็ไม่หลอกลวงเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลแล้วก็หลายคนก็จับตาดูว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตาม MookPrim ด้วยค่ะ